คนเยี่ยงนี้คือค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนในคืนวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของชัยพรพรหมพันธ์ชาวนาเงินล้านแห่งบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ทั้งสนุกสนานทั้งสร้างความอึ้งความทึ่งให้กับท่านผู้ชมจนกระทั่งตอนนี้ได้กลายเป็นกระทู้แนะนำในเว็บไซต์พันทิปไปแล้วนะครับซึ่งมีคนรุ่นใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย แต่ว่าก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้ชมเรื่องราวของชัยพรในคืนวันนี้กันต่อนั้นท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าบริษัททีวีบุรพาได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของชาวนาเรื่องของข้าว มาโดยตลอดและก็โดยเฉพาะโครงการที่มีชื่อว่าเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนาซึ่งเป็นการเกื้อกูลแบ่งปันกันในรูปแบบใหม่นะครับระหว่างชาวนาคนที่ปลูกข้าวให้เรากินกับเราซึ่งเป็นผู้บริโภคในฐานะของเกลอเมืองและเกลอทุ่งตอนนี้โครงการนี้กำลังงอกงามและเบ่งบานอย่างมากนะครับและที่น่าดีใจอย่างยิ่งก็คือเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และบริษัท SCG จำกัดมหาชนนะครับได้มอบเงินจำนวน 1,690,000 บาทนะครับเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมและที่สำคัญก็คือไปสร้างโรงสีที่มีชื่อเรียกว่าโรงสีดาวกระจายนะครับจำนวน 4 ที่แล้วก็ซื้อเครื่องสีอีก 14 เครื่องนะครับเพื่อที่จะกระจายไปตั้งอยู่ตามบ้านของชาวนาที่มีความพร้อมทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ชาวนาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองในเรื่องของการสีข้าวแล้วก็สร้างข้าวยี่ห้อของตัวเองออกไปขายนะครับในชื่อของข้าวคุณธรรม เพื่อที่จะลดการพึ่งพาโรงสีในระบบ แล้วก็ทำให้ชาวนามีแกลบมีรำมีเศษอาหารเหลือไปเลี้ยงไปทำปศุสัตว์แล้วก็ทำปุ๋ยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ชาวนาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนและมีศักดิ์ศรีโครงการนี้ก็กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับ ความคืบหน้าของโครงการโรงสีดาวกระจายจะเป็นอย่างไรนั้นผมกับทีมงานคนค้นคนจะติดตามนำความคืบหน้ามารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะไปรับชมความสนุกสนานความน่าอึ้งน่าทึ่งของชาวนาเงินล้านแห่งบางปลาม้าที่ชื่อชัยพรพรหมพันธ์กันต่อครับ
ถ้าเป็นนาของชาวนาทั่วๆไปช่วงเวลาแบบนี้ก็ต้องหิ้วถังมาฉีดสารเคมีเพื่อที่จะป้องกันแมลงศัตรูข้าวนะครับแต่สำหรับพี่ชัยพรช่วงนี้มาเหมือนกันแบกถังมาเหมือนกันแต่ในถังนี้ไม่ใช่น้ำยาเคมีนะครับแต่ว่าเป็นสมุนไพรป้องกันแมลงศัตรูข้าวที่พี่ชัยพรนั้นหมักไว้และที่สำคัญก็คือว่าต้นทุนนี่ถูกกว่าคนอื่นนับเป็นร้อยเท่าทีเดียวนะครับ แล้วฉีดนี่กำหนดมันต้องช่วงไหนครับ
ก็ช่วงพอข้าวประมาณเดือนหนึ่ง ที่เป็นหนอนกอเราก็เอามาฉีดควบคุมถ้าเรามีเวลาเราก็มาฉีดเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ ฮะ
ก็มาฉีดเพราะข้าวงามๆข้าวงามเนี่ยมันจะโอกาสจะเป็นเยอะ
อืม
เราก็มาฉีดคุมไว้ก่อน
คือหลังจากเดือนหนึ่งแล้วโดยปกติแล้วมันจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นพี่
ก็มันจะมี
โดยทั่วๆไป
ถ้า ในช่วงเดือนเนี่ยจะมีหนอนกอกับหนอนกินใบ
อืม อันนี้ก็คือพวกไอ้แมลงทั่วๆไปที่ชาวนาทั่วๆไปนี่เขาจะเจอช่วงนี้
เนี่ยนั่นแหละ ที่เขาเจอกันอะ
อืม
ข้าวกำลังใกล้ๆจะออกหรือข้าวออกรวงเนี่ยจะไปมีหนอนม้วนใบ
ครับ
แล้วถ้า
พวกนี้มันจะส่งผลยังไงต่อข้าวบ้างครับ
ก็คือ ข้าวมันจะใบห่อ ใบห่อแล้วก็มันจะไม่สวยแล้วก็มันจะเป็นขี้รีบถ้าเป็นหนอนม้วนใบแต่ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันมีก็เป็นเล็กน้อยแต่ทีนี้เราไอ้ที่เรามาฉีดเนี่ยเหมือนว่าเราจะโชว์เราจะเอาเป้าอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม ครับ อืม
ทำให้มันดีหน่อย
อ๋อเอาเป้าคือเอาหวังว่าถ้าทำดีผลผลิตก็จะเยอะหน่อยแต่จริงๆไม่ต้องฉีดก็ได้
ก็ ผลผลิตก็จะได้เยอะกว่า ไม่ต้องฉีดก็ได้แต่ถ้าเราฉีดเนี่ยเราไม่ได้ว่าฉีดจะเน้นเฉพาะ สมุนไพรอย่างเดียวเพราะเราจะมีฮอร์โมนอันนี้มาด้วย
ครับ
ฮอร์โมนเนี่ยทำให้ข้าวแตกกอ
อ๋อนี่ อืม
แล้วก็เดี๋ยวไอ้ที่เห็นน้ำเขียวๆก็ใช้ทำเชื้อราไตรโคเดอร์มา ฉีดไปด้วยเลย
อืมอืม
ได้ 3อย่างนะเนี่ย
ครับแสดงว่ามาวันนี้นี่มีทั้งเรื่องของการป้องกัน
แล้วก็บำรุง
แล้วก็มีเรื่องของการบำรุง
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำเองขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ทำเองทั้งหมดเลยเพราะว่าข้าวมันมีแค่2โรคแค่นั้น
ครับ อืม
ก็มีโรคเชื้อรา กับโรคแมลง
อืม
ทีนี้เราเอาทั้ง2อย่างเนี่ยมารวมกันแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็มันห่างกันแล้วก็เนี่ยไปดูใบข้าวได้เลยไม่มีแหว่งมีอะไรเลยแล้วเขียวเป็นมันเลย
ครับ อ๋อคือแก้หัวใจหลักแก้ปัญหาหลักๆของมัน
เนี่ย แก้ปัญหาแล้วสมุนไพรมันดีตรงที่ว่ามันไม่ฆ่าตัวห้ามตัวเบียน
นี่ถ้าผสมยาฆ่าแมลงนี่
โอ้โหยืนใกล้ๆนี่ต้องมีที่ปิดจมูก
อืมแต่นี่เราควบคุมเฉพาะไอ้ที่มันเป็นศัตรูกับข้าวจริงๆ
ครับก็คือตัวที่กินข้าวเท่านั้น
ครับ อืม
ไอ้ตัวที่ไม่กินข้าวก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็อยู่ได้
กินใบ อ๋อแต่ถ้าเป็นสารเคมีนี่ถ้าฉีดไปนี่
มันตายหมดทุกอย่างมันไม่เลือก
ครับ
เพราะ
อ่า
ตายทุกอย่างที่มีชีวิตในแปลงนาแม้ทั้งกบเขียดกุ้งหอยปูปลาตายหมดเพราะว่าถ้ายาลงน้ำปลามก็ตายด้วย
อืมครับครับ อ๋อครับ
แต่นี่ มันตายเฉพาะตัวที่กินข้าวเท่านั้น
อืมอืม
เพราะแมลงที่มีประโยชน์มันไม่ได้กินข้าวนี่ มาใส่เกาะเฉยๆ
อ๋อ อาครับ
มันก็ไม่ตาย
ครับ
มันก็อยู่ได้
อืมอืม นี่ด้วยความที่เป็นการทำนาที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับถ้ามาดูที่นาของพี่ชัยพรนี่ก็ยังมีทั้งแมลงที่เป็นทั้งศัตรูข้าวแล้วก็แมลงที่เป็นประโยชน์ในการควบคุมโดยธรรมชาตินะครับนี่มองมานี่จะเห็นมี แมงมุมนี่อยู่ตามนานี่เต็มไปเลยนะครับถ้ามามองดูใกล้ๆนะครับที่ใยแมงมุมนี่ก็จะมี บรรดาแมลงตัวเล็กๆที่แมงมุมนี่ดักไว้ พวกแมลงพวกนี้ก็คือพวกแมลงศัตรูข้าวนะครับเป็นการควบคุมกันเองตามหลักธรรมชาติ
แล้วนี่อย่างที่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วนี่เนี่ยตัวห้ามตัวเบียนเนี่ยนี่ดวงดินเนี่ยมันก็เนี่ย
อ๋อ
มันก็จะ
นั่นเนอะ
เนี่ย มันก็ต้องเดินทั้งวันเลย
<laughs>
เดินหาแมลงเราโดยที่เราอยู่บ้านนอนสบายมาไอ้นี่มันก็เดิน
พอมันทำงานแทนเรา
มันก็แทน
อ๋อครับ
ก็เมื่อกี้ก็ฉีดสมุนไพรไปแยกๆเนี่ย
พวกนี้มันจะทำหน้าที่ไอ้
ก็คือมันจะ
จับแมลงกินแมลงศัตรูพืช
กินแมลงที่บินมาที่อพยพมานะ
ศัตรูข้าวของเรา ครับแล้วช่วงที่เพลี้ยคนอื่นเขาลงกันรอบๆนี้พี่ชัยพรโดนไหม
ก็เขา ไม่โดน
ไม่โดนเลย
แค่ยังไม่ได้ฉีดอะไรซะด้วย
เหรอโอ้โห
เพราะว่าตัวห้ามตัวเบียนมันเยอะ
ครับ อ๋อนี่สมัยแต่ว่าเราของเรานี่อยู่ของเราของนี้รอบๆนี่โดนหมดเลย
ก็โดน
เรายังไม่โดนเลย
เรายังไม่โดนเลยเพราะของเรามันมีแมลงพวกนี้ควบคุมอยู่
เอ อ ครับ
แต่ของเขาเนี่ยเขาฉีดสารเคมีมันไม่มีอะไรควบคุมมันก็
อืมอืม
แหมเหมือนปลอดแมลงเลยมีเพี้ยมาก็ไปอยู่สบายอุดมสมบูรณ์
<laughs> เออ
มีอาหารกินไม่มีตัวเบียดเบียน
อืมอืม
อยากมาอยู่อย่างนี้โอ้โหคนเบียดเบียนเยอะจังรำคาญไป็ที่อื่นดีกว่า
ก <laughs> ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ข้าวนั้นออกรวงแล้วนะครับ และช่วงเวลานี้นี่เองก็เป็นช่วงเวลาที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนั้นจะระบาดมากนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตาย ชี้ชะตากรรมในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ว่าฤดูกาลนี้นี่จะหมดเนื้อหมดตัวหรือเปล่า ที่ลงทุนลงแรงมาทั้งหมดนี้จะสูญเปล่าหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ชาวนาจึงต้องควักกระเป๋าใช้เงินมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับการที่จะป้องกันแล้วก็ต่อสู้เจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
กินคืนเดียวโอ้โหวูบวูบเลยมันใบแห้งใบแห้งไปเรื่อยเรื่อยเป็นหลุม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 เลยปล่อยแล้วเอาไม่ไหวแล้ว ฉีดยาหมดไปจะเท่าไหร่ ผมมันหนักเลย50 กว่าไร่ไม่ได้เลยค่าไถค่าอะไรก็เป็นแสนเนี่ย เดี๋ยวก็ทำใหม่ ก็ต้องเอาอย่างนั้นเนี่ย ไถตากแล้วก็ ทำใหม่
พอถึงเราจะเกี่ยวเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วมันก็กินแบบลาบไปเลย
ฉีดทุกวันนะเว้นวันฉีด2 วันฉีด ซื้อมาทีเท่าไหร่ว่าว่าวต่างยานะ
2,000 กว่า
ครั้งละเหรอคะ
ครั้งละไม่รู้กี่เที่ยวเลยแหละ เว้นวันเว้น2 วันฉีดเว้นวันยังเอาไม่อยู่เลย
ยาแรงให้แรงยังไงราคาแพงไงมันก็ไม่อยู่3 วัน 3 วัน 4 วันฉีดถ้าคือ10 วันนี่คือมันไปเยอะมันก็ลามไปเยอะ
ใจคอมันก็หมดแล้วเราลองได้กินแบบนั้นก็หมดแล้วมันไม่ได้แล้วไม่เหลือเลย
มันก็ท้อใจแต่ก็ไม่รู้ทำไง
ทำงวดนี้มีแต่ห่อเหี่ยวหัวใจกันหมดแล้ว แบบมันจะทำดีหรือไม่ทำดีถ้าไม่ทำหนี้เราข้างหลังก็มีจะไปเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาอีก ใช่ หนี้ก็พอกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยชี้ได้เลยเนี่ยให้ค่าปุ๋ยค่ายาเขายังไม่หมดกันเลยแต่ละคนนะ
แต่สำหรับพี่ชัยพรนี่เรื่องเพลี้ยกระโดดถือว่าเป็นเรื่องสิวๆเท่านั้นเองนะครับ
แล้วนี่วันนี้พี่ชัยพรมาทำอะไรครับเนี่ย
มาวิทน้ำราดข้าวหน่อย
เอาน้ำเข้านา
เนี่ยวิทน้ำราด
ราดแล้ว
เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้แช่ วิทเอาพอว่าให้มีความชื้นแค่นั้นแหละ
ทำไมก่อนหน้านั้นเราปล่อยให้มันแห้งเหรอ
ก็ปล่อยให้มันแห้งเพื่อว่ามันจะได้ปล่อยน้ำแห้งมันจะไม่เป็นเพลี้ย เพลี้ยมันจะอยู่ต่อเมื่อมีน้ำถ้าไม่มีน้ำเพลี้ยมันก็ไม่ชอบอยู่มันก็ไม่อยู่
พี่ชัยพรแล้วอย่างช่วงเวลาแบบเนี้ยเนี่ยชาวนา ก็กำลังแบบใจตุ้มๆต่อมๆใช่ไหมว่าเพลี้ยจะลงหรือเปล่าแล้วของพี่ชัยพรตอนนี้เป็นไงต้องกังวลกับเขาบ้างไหม
ก็ไม่กังวล ก็ตอนนี้ก็กังวลอยู่อย่างเดียวโอ้โหข้าวเรามันงามเกินกลัวว่าจะล้มถ้าล้มคือพอล้มเนี่ยก็คือผลผลิตมันก็จะแบบต้นข้าวมันจะแตกเนี่ยมันจะส่งอาหารขึ้นมายันรวงเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรจะเป็นขี้รีบบ้าง
คือกลับไปกลัวว่ามันยังงามเกินไป
มันยังงามเกินไป
เอาแล้วอย่างตอนนี้เป็นช่วงคนอื่นเขาจะกลัวเพลี้ยหรือบางคนก็ลงเพลี้ยลงไปแล้วกลุ้มใจไปแล้วหมดตัวไปแล้วแล้วของพี่ชัยพรแก้ยังไง
ก็ไม่กลัวเพราะว่าของเราใช้ตัวห้ามตัวเบียนควบคุม ก็คือแมลงมีประโยชน์ไอ้ที่เห็นเดินตามนาเนี่ยมันตัวเนี้ยตัวกินเพี้ยเหมือนว่าที่นาเรามีผู้ช่วยอยู่
ครับ
แต่ที่นาที่ใช้เคมีมันไม่มีผู้ช่วย เพราะว่าผู้ช่วยตายไปหมดแล้ว เพราะว่าผู้ช่วยมันอยู่เนี่ยจะกาบใบเนี่ยยันยอด ช่วงที่ว่าฉีดยาแล้วถึง
ครับ
แต่เพี้ยนี่มันอยู่โคนติดน้ำเลย อยู่โคนติดน้ำมันก็ฉีดลงไปมันก็ได้ประมาณขนาดนี้นึกว่าอนุรักษ์เพี้ยไว้เลย ทำให้เพี้ยเนี่ยระบาดได้รวดเร็วมากเลย ถ้าเกิดว่าฉีดแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยจากหลังจากฉีดแล้วในกรณีที่เพี้ยเยอะๆนะหลังจากฉีดแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นนะ เหลืองทั้งแปลง แล้วบวกกับเกษตรกรเนี่ยก็คือยังงกน้ำอยู่
ครับ
ก็น้ำก็ไม่วิทย์ออกกักตุนไว้ตลอดก็เลยทำให้ สภาพเหมาะสมสำหรับเป็นเพี้ยเพราะเพี้ยมันจะอยู่ต่อเมื่อมีน้ำถ้าไม่มีน้ำมันมาลงแล้วมันก็กลางวันแดดร้อนๆเย็นมันก็ไปแล้ว
อืมครับ
มันก็ไม่อยู่อะไรตรงนี้ไม่เหมาะสม
ครับ
เนี่ย
คือตอนนี้ก็คือว่าทำให้ดินแห้งอย่างนี้เลยเนาะ
ให้ดินแห้งอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยแล้วก็เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามาปล่อยทั้งกากเลยเพื่อว่ามันจะได้เพาะเชื้ออยู่ในนี้เนี่ยมันจะข้าวแล้วก็เคี่ยวเนี่ยแบบเนี้ย
พวกนี้คือมันจะช่วยกัน
มันก็จะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยไม่เป็นเชื้อราที่กาบนะรากเน่าโคนเน่าจะไม่เป็น
ป้องกันเรื่อง อ่า
พอข้าวเนี่ยพอไม่เป็นรากเน่าโคนเน่าแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เหมาะสมที่ว่าเพี้ยจะอยู่เพราะเพี้ยจะอยู่ต่อเมื่อไอ้ข้าวพันอย่างเงี้ยข้าวเนี่ยต้นเป็นสียังควางงี้เลยอะ
อ่า
ต้นผุๆเนี่ยแล้วเพี้ยจะชอบ
อ่า
แต่ของเรานี่โคนมันเขี้ยวเลยเนี่ยพอแกะจากกาบเนี่ยมันจะโคนจะเขี้ยวเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้เพี้ยไม่ชอบ
แสดงว่าเวลาทำนานี่เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เลยเดี๋ยวนี้ดูเห็น
ก็ต้องเป็นคนชอบทดลองด้วยถึงจะทำตรงนี้ได้อะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ทดลองทำไปตามๆเขาไปนะมันก็คงจะไม่ถึงจุดนี้ได้อะ
ครับ
เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาถามว่าเขาบอกว่าทำนาไม่ฉีดอะไรเลยมันจะได้กินเลย ก็ไม่รู้ว่าก็ที่บ้านก็ทำก็เห็นได้อะ
เรื่องนี้ชาวนาคนอื่นเขาไม่รู้เหรอครับเขาถึงทำไมเขาไม่รู้วิธีการแบบนี้ล่ะเพราะว่า
ก็ เขาไม่รู้อย่างแล้วก็ อย่างอ่ะเขาก็ ไม่คิดว่ามันจะมีทำให้เป็นเพี้ยได้ไง
อืม
เขาก็เอาน้ำเข้าแช่แล้วบวกกับเขาก็วิทย์แล้วก็แล้วกัน
อันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเขาทำตามๆกันมาอย่างนั้น
ก็ทำตามกันมา
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ใช้หลักเหตุผลไม่ได้ใช้อะไรงี้
ก็คือ ไม่ได้ใช้แล้วผมก็ยังบอกงี้สิเกษตรกรที่ทำนาแล้วมีปัญหาเรื่องเพี้ยผมบอกว่าแล้วผมก็หลอกถามว่าแล้วบนดอนมันเป็นไหมเพี้ยไม่เป็นที่น้ำมันแห้งอ่ะไม่เป็นผมบอกว่าแล้วทำไมไม่ทำตามบนดอนล่ะ
อ่า อืม อ่า
ไอ้ที่ว่าน้ำมันแห้งอ่ะมันก็มีครูอยู่ที่กับเราอยู่แล้วแต่เราไม่เอา
<laughs> ครับ เขาไม่ได้ ไปสังเกตไปดู
ไม่สังเกตไม่สังเกต
แสดงว่าปัญหาสุขภาพจิตเหมือนที่คนอื่นเขากลัวนี่เราก็ไม่ต้องห่วงเลยสิ
ก็ไม่ต้องห่วงเพราะเราทำงี้มันไม่เป็นเพี้ยเราก็ไม่เครียดอะไร
อืม
ก็ร่าเริงปกติไปไหนก็คุยได้สบาย
<laughs> เออ